สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพิจิกทุกคนเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงการงานการเงินในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์หรือว่าทิศทางในเรื่องของการงานการเงินในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยไปทางไหนบ้าง จริงๆการฟังคลิปภาพรวม 6 เดือนสุดท้ายเนี่ยแล้วมาฟังรายเดือนเนี่ยมันยิ่งช่วยนะ อย่างที่พี่หมอพูดไว้ในคลิป 6 เดือนนะคะว่า มันคือภาพรวม 1 มันคือดวงรวมก่อนละ 2 มันก็เป็นภาพรวมแบบกว้างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เข้ามาฟังรายเดือนอีกเนี่ยมันก็จะช่วยได้มากนะคะ ให้มันแบบ เหมือนกับเจอรายละเอียดที่เยอะขึ้น แล้วก็อาจจะไปตรงกับเรื่องของเรามากกว่าใน 6 เดือนก็ได้เนาะในคลิป 6 เดือนก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ยังจำเป็นอยู่ในการที่จะฟังก็แนะนำให้ฟังนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันอย่างนี้ก่อนค่ะ พูดเหมือนเดิมว่าพิจิกคือใครนะคะเผื่อมีใครที่กำลังฟังอยู่แต่ว่าไม่ได้เปิดไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้ดูหน้าจอเนาะบางทีอาจจะไม่ make sure ว่าตัวเองพิจิกจริงไหมพิจิกของแต่ละหมอแต่ละอาจารย์เนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันเลย หมายถึงว่าเขามีความเหลื่อมกันนะบางทีแล้วแต่ศาสตร์ ในช่องพี่หมอนะคะ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ แล้วก็ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองมีลัคนาเหมือนอย่างพี่หมอนะ พี่หมอเป็นชาวราศีมังกรนะคะ แต่ว่ามีลัคนาที่สถิตอยู่ในราศีพิจิก พี่หมอก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ แน่นอนว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปของพี่หมอเหมือนกัน แล้วก็เป็นของใครที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกเช่นกันนะคะ สามารถฟัง ในช่องพี่หมอเนี่ยฟังคลิปพิจิกได้ทุกคลิปเลยนะ โอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มดูในเรื่องของการงานกันดีกว่านะคะ ภาพรวมของพิจิกเนี่ย ถ้าพี่หมอจำไม่ผิดเพราะมันคือลัคนาตัวเองนะ มันค่อนข้างเหนื่อยใช่ไหมใน 6 เดือนแต่ประสบความสำเร็จนะ งั้นเรามาดูซิว่ากรกฎาเนี่ยเป็นยังไงนะ มันใช่เดือนที่เหนื่อยมากไหมหรือยังไงหรือว่ามีโอกาส มีสถานการณ์อะไรดีๆเข้ามาหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกทุกคนนะคะ ที่กำลังฟังคลิปนี้ ในการเปิดไพ่ในช่วงเดือนกรกฎาคมในเรื่องของการงานให้กับทุกคนนะคะ จริงๆมันเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะ ถ้า ไม่รู้สิสำหรับพี่หมออ่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่หมอไล่ไปทีละ step นะคะ แต่มองว่ามันเป็นเดือนที่สมมติว่าพิจิกอ่ะมีแผนอะไรในใจนะ เริ่มอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ พิจิกมีแผนหรือมีเป้าหมายหรือว่ามี goal อะไรในใจไว้อย่างนี้นะคะ ในเดือนกรกฎาคมเช่นเราเนี่ยอยากจะให้งานเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะ แล้วเราก็คิดเอาไว้ว่า step ของเราจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ 1 2 3 4สำหรับพี่หมอมองว่ามันเป็นแบบนั้นได้ค่ะ คือเราสามารถทำได้อย่างนั้นเลย 1 2 3 4 แล้วก็ได้ goal แบบนั้นเข้ามาในช่วงเดือนนี้ เพียงแต่ว่า อาจจะเป็นเดือนที่มีความเหนื่อย มีอุปสรรคเข้ามาเล็กๆน้อยๆ หรือว่า ความ มันเหมือนมันมีความต้องเสียอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้ไอ้ความสำเร็จนี้มาด้วยนะ เดี๋ยวเราดูกันไปทีละประเด็นแล้วกันนะคะ นะเดี๋ยวพี่หมอขออนุญาตแป๊บนึงนะ ขอดูหน้าไพ่หน่อยว่า โอเค เพราะว่าพี่หมอตั้งกล้องใหม่ มันกลัวมันจะเห็นไพ่เอียงบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ อ่ะ กลับมาที่เรื่องการงานของชาวลัคนาและราศีพิจิกนะคะ เรามาเริ่มกันอย่างนี้ค่ะ ในเดือนกรกฎาคม part ดีก็คือความสำเร็จ คือความ หลายคนมีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ด้วยนะ เริ่มต้นลงมือ ลงแรงนะคะ ในการที่จะพยายามทำอะไรบางอย่าง อย่างที่บอกแหละว่าเรามีเป้าหมาย พิจิกนะมีเป้าหมายเหมือนตั้ง goal ไว้ในใจ ว่าเดือนนี้อยากให้งานเนี่ยออกมาในลักษณะแบบนี้ เป็นแบบนี้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ ปรากฏว่าพอถึงสิ้นเดือนกรกฎา ก็ได้แบบนั้นแหละ บอกก่อนเลยว่าก็ได้แบบนั้นแหละ เพียงแต่ว่าเป้าหมายฟังนะ เป้าหมาย step ขั้นตอน แผนงานที่เราคิดเนี่ย แน่นอนจะไม่ค่อยมีใครคิดเผื่อถึงอุปสรรค ปัญหา ความยาก ถ้าใครคิดมันจะดีในเดือนนี้บอกเลย แต่หมายถึงคิดเผื่อไว้นะคะ แต่ถ้าใครไม่คิดไม่ได้เผื่อไว้ เดือนนี้มันก็อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยหน่อยกับการเหมือนกับว่าพอเราไปเจอปัญหาหรืออุปสรรคให้เราเข้ามาแก้เข้ามาแก้เข้ามาแก้ มันก็มีเรื่องให้เหนื่อยให้เหนื่อยให้เหนื่อย แต่พี่หมอมองว่าประเด็นในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคมัน มันไม่ใหญ่โตอะไรเลยนะในเดือนนี้ เอาจริงๆนะแทบจะมองไม่เห็นตัวปัญหาด้วยซ้ำยังคิดอยู่ว่าเราควรจะอ่านว่าปัญหาของพิจิกคืออะไรอุปสรรคคืออะไรนะคะจริงๆเห็นอยู่เรื่องนึงก่อนเลยก็คือในเรื่องของ เวลา เอาอย่างนี้ได้ไหม สมมุติว่าพี่หมอขออนุญาตแทนตัวเองแล้วกันนะคะเป็นตัวอย่างให้พิจิกเห็นภาพหน่อยนะแต่ทุกคนต้องเอากลับไปคิดต่อว่าพอเป็นงานของคุณแล้วอ่ะ มันจะเป็นยังไงประมาณนี้นะคะ การงานในช่วงนี้สมมติว่าพี่หมอมีเป้าหมาย อย่างที่พี่หมอพูดในหลายๆคลิปนะว่าช่วงนี้พี่หมอเนี่ย หันมาสนุกกับการทำคลิปทำช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาในการที่พี่หมอรับงานอื่น ของงานอื่นอ่ะ คือก่อนจะมาทำช่องเราทำงานอื่นมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะมีลูกดวงส่วนตัวเป็นงานหลักหรือว่าการ วางเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะเป็นที่ทำทุกอย่างอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ มันลดลงคือเดือนนี้เราไปลดอันนั้นลงทั้งที่เราก็ไม่ได้อยากลดหรอกใช่นะเราไม่ได้อยากลดเราไม่ได้อยากจะหยุดทำ โปรเจกต์ต่างๆหรือหน้าที่ต่างๆตรงนั้นนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำมันไปพร้อมๆกันกับอันนี้ได้ช่องเองเนี่ย นะตอนนี้เป็นพี่หมอนะยกตัวอย่างเป็นพี่หมอนะช่องเองเนี่ยมันกำลังอยู่ในจุดที่พี่หมอรู้สึกว่ามันต้องการการเอาใจใส่มันมากๆนะคะหรือว่าทุ่มเทกับมันเยอะมากก็กลายเป็นว่าเราอาจจะบริหารเวลาระหว่าง สิ่งที่เราทำอยู่เดิมกับอันเนี้ยช่องเนี่ยได้ไม่ค่อยดีอันนี้คือตัวพี่หมอเองก็เหมือนกันค่ะพิจิกคนอื่นๆที่กำลังฟังอยู่ก็จะมีทิศทางคล้ายๆกันนะคะก็คือ อาจจะบริหารงานที่เรามีอยู่หน้าที่ที่เรามีอยู่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะ บวกกับเชื่อไหม งานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะในเดือนนี้ถามว่าเยอะแค่ไหนอะบอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะเยอะในระดับที่พิจิกรู้สึกว่าอยากพักอะ อยากหยุดอยากเบรกอยากอยู่เฉยๆเลยนะคะแต่ถามว่ามันหยุดได้ไหมมันหยุดไม่ได้หรอก มันต้องทำต่อไปเรื่อยๆมันยังหยุดไม่ได้นะคะ แล้วก็มันมีเกณฑ์ในเรื่องของ ปัญหาเล็กๆน้อยๆเอาจริงๆนะสำหรับพี่หมอไพ่เด็กดาบเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เล็กน้อยมากๆอะค่ะ โดยส่วนใหญ่แก้ได้แต่ว่าข้อเสียของเขาคือ เราอาจจะมีวิธีแก้ปัญหาที่มันอาจจะไม่ได้ถูก 100% เท่าไหร่หรือว่าไอการแก้ปัญหาเนี้ยมันยังไม่สามารถไว้ใจสถานการณ์ที่เราแก้ไปได้แบบ 100% นะคะมันยังมีเกณฑ์พลิกแพลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าเกิดความแบบ ไม่แน่นอนได้เสมอในอนาคตอ่ะวิธีเนี้ยวิธีแก้ปัญหาแบบเนี้ยณตอนนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดแต่ในอนาคตอาจจะไม่ได้ดีนะ เขาเหมือนกับไพ่ที่แบบว่า คุณได้แก้แหละคุณได้แก้ปัญหานี้แหละแต่ว่า อย่าไว้ใจวิธีนี้ว่ามันใช้ได้เสมอไปอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้น่าจะเป็นใน part ของปัญหาอุปสรรคเท่าที่เห็นเลยนะถึงได้บอกว่าจริงๆเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ประสบความสำเร็จแหละงานหลายๆคนเนี่ยเอาจริงๆมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลื่อนขั้นด้วยซ้ำไปใครตกงานอยู่เดือนนี้มีเกณฑ์ได้งานด้วยซ้ำไปแต่มันก็ตามมากับอะไรอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะมากับความเหนื่อยงานอาจจะเยอะหรืออยู่ในช่วงที่เราต้องทุ่มเทให้มันมากๆนะคะกลายเป็นว่า ในข้อดีก็มี อุปสรรคตามมาเท่านั้นเองหรือว่ามีปัญหาติดมาให้พิจิกได้รู้สึกแบบ ทำไมฉันกำลังแบบอยู่ในจุดที่มันควรที่จะแบบไว้ใจงานตัวเองได้แล้วหรือว่าวางใจไม่ใช่ไว้ใจวางใจงานตัวเองได้แล้วว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมากแต่ปรากฏว่าทำไมมันไม่ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย โดยส่วนตัวมองไปใน part นั้นเลยนะคะ ใครที่ทำงานอิสระฟรีแลนซ์นี่ยิ่งเห็นภาพอย่างพี่หมออย่างเงี้ย งานที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อดีคืองานมันเยอะค่ะงานมันเข้ามาเยอะเรางานฟรีแลนซ์เนี่ยเขาต้องการความเยอะก่อนเป็นหลักนะเพราะว่าถ้ามีงานก็มีเงินถูกไหม งานจะเยอะนะคะบอกเลยนั่นแหละมันก็เป็นเหตุให้ข้อเสียตามมาอย่างเช่นการบริหารเวลาหรือเราต้องแลก บางโปรเจกต์เนี่ยเราต้องทุ่มเทกับมันมากๆจนเราต้องยอมเสียอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่มันก็ดีเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ งานที่ข้องเกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะ งานที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียล งานที่เกี่ยวกับ ชาวต่างชาติงานต่างประเทศการไปทำงานต่างประเทศก็ได้ค่ะในช่วงเดือนนี้โดดเด่นแต่เด่นแบบยากนะเด่นแบบเหนื่อยนะแบบพอยทุกอย่างที่พูดไปเมื่อกี้หมดแล้วมันก็มาพร้อมกันนะคะ ทีนี้หลายคนก็จะตั้งคำถามกับพี่หมอว่าแต่หนูไม่ได้ทำงานอะไรที่พูดมาเลยมันไม่เด่นหรอก็เด่นนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอพลังงาน เด่นแบบเท่าอย่างที่พี่หมอพูดมาเท่านั้นนะ หรือบางทีอาจจะมากกว่าก็ได้นะทุกคนมันคือดวงรวมนะคะ เดือนนี้ พิจิกมีความรู้สึกว่าไม่เชื่อในอะไรบางอย่างด้วยนะ หมายถึงไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำคือเราเห็นความมั่นคงในงานตัวเองค่ะแต่อย่างที่บอกว่า มันมีทั้งอุปสรรคและปัญหาเข้ามาแทรกแซงเนาะในช่วงเดือนนี้แม้มันจะเป็นอุปสรรคปัญหาเล็กๆก็ตามแต่มันก็ทำพิจิกไขว้เขวได้อยู่เหมือนกันนะทำให้พิจิกเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะ มันได้ไหมนะที่เราทำอยู่เส้นทางของเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเป็นเรื่องดีให้เราได้จริงๆไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไพ่เขาแนะนำว่าให้พิจิกเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองแล้วหนึ่งเชื่อในความรู้ในความสามารถของตัวเองแล้วหนึ่งแล้วก็เชื่อในศักยภาพของตัวเองนะคะเชื่อเถอะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณมาถูกทางอย่าหยุด เขาบอกเลยว่าอย่าหยุดนะอย่าหยุดทำต่อไปเหนื่อยแค่ไหนก็ทำต่อไปนะคะ ประมาณนั้นนะคะสำหรับการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกถือว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากมายเลยนะเพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่เรากำลังพยายามปรับตัวก็ได้ค่ะระหว่างอะไรบางอย่างเนาะงานใหม่งานเก่านะโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์เก่านะคะ ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงในช่วงเดือนนี้แต่ว่าก็เป็นช่วงเดือนที่มีโอกาส มีอะไรดีๆมี timing ดีๆเข้ามาเยอะแยะและส่งผลให้สิ่งนั้นนะคะประสบความสำเร็จ นะ ท้ายสุดอย่าลืมเอาอย่างนี้ถ้ารู้สึกว่าคำว่าเหนื่อยอ่ะมันทำให้เราแบบไม่อยากทำอะไรงั้นเราก็นึกถึงคำว่าความสำเร็จแทนนะมองไปเลยว่าเดือนนี้เราทำอะไรก็ตามนะคะมันจะทำให้ชาวพิจิกเนี่ยพบกับความสำเร็จพบกับความก้าวหน้าเผลอๆมันลากเอาเรื่องของการเงินมาด้วยเดี๋ยวเรามาดูการเงินกันเลยดีกว่า มองว่าการเงินเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ดีนะเนี่ยอ่ะเรามาดูกันในเรื่องของการเงินกันดีกว่านะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะจะมีสถานการณ์ยังไงบ้างเหมือนเดิมเลยนะพี่หมอขออนุญาต เป็นตัวแทนชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกทุกคนที่กำลังนั่งฟังคลิปนี้นะคะในการเปิดไพ่เรื่องการเงิน การเงินในช่วงเดือนกรกฎานะคะขอดูไพ่ของชาวลัคนาราศีพิจิกหน่อยนะคะ โอ้โห อาจจะไม่อ่านละค่ะ ไม่ขึ้นไพ่เหรียญมาให้พี่หมอสักใบเลย <laughs> ไม่ขึ้นไพ่เหรียญที่แบบว่าอยากได้เลย แต่ว่าไม่ได้แย่นะ อันนี้พูดก่อน ถือว่าการเงินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวแหละ แต่ก็มองเห็นค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะเรามาไล่ดูไปทีละเรื่องนะคะเรามาพูดถึงรายรับหรือว่ารายได้หรือว่ารายได้เสริมหรือว่าโชคทางการเงินนะที่เขาเรียกว่า part ดีเรามาพูดเรื่องนี้ก่อน ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ พิจิกมีเกณฑ์ในเรื่องของข่าวดีทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเงินเกิดขึ้นได้ด้วย หลายคนเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการถูกปรับเงินเดือนขึ้น หรือว่ามีเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น หรือว่ามี โชคทางการเงินที่เกิดจากการทำงานอะรายได้เสริมก็ได้นะมีรายได้เสริมเกิดขึ้น มีช่องทางมีโอกาสในการหาเงินใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ว่า อาจจะยังไม่ได้เป็นเงินจำนวนมากนะ อันนี้พี่หมอมองแบบนั้นนะ ยังเหมือนกับว่าพวกรายได้เสริม เงินที่เป็นโอกาสเพิ่มเติมที่พูดทั้งหมดเมื่อกี้เนี้ย มองว่ามันยังไม่ได้เด่นแบบมาก ไม่ใช่สิ ยังไม่ได้เป็นยอดที่มากค่ะ มันเด่นอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เป็นยอดหรือจำนวนเงินที่มากค่ะ แล้วก็ จริงๆเดือนนี้ แม้กระทั่งเรื่องของการลงทุนก็ไม่เด่น แม้กระทั่งเรื่องของการเก็บออมก็ไม่เด่น แต่กลายเป็นว่ามันเป็นช่วงเดือนที่ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย รู้สึกว่าพอใจนะโดยรวมส่วนใหญ่ พึงพอใจกับสถานการณ์การเงินของตัวเองในเดือนนี้ เอาเป็นว่าอยากกินอะไรได้กิน อยากใช้อะไรได้ใช้ เงินเนี่ย ถ้าถามพี่หมอว่าอ่ะบางคนนะมีงานที่เป็นงานแบบ ฟรีแลนซ์เหมือนพี่หมอ เขาจะต้องแบบตั้งเป้าในเรื่องการเงินมากๆเนาะอยากได้ยอดเท่านั้นเท่านี้ในแต่ละเดือนนะคะมันจะไม่ได้มีรายได้แบบมั่นคงเหมือนพนักงานประจำเนาะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีความแบบมันลุ้นอะในเรื่องของการเงินพี่หมอก็เป็นนะแต่เปิดไพ่มาแล้วรู้สึกว่า ถ้าจะให้บอกแบบเป็นยอดมาว่าคุณจะทำได้ตามเป้าหมายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่หมอมองว่าอันนี้พูดตรงๆนะมันอาจจะไม่ได้ตามเป้านะคะแต่ว่ามันก็จะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ชาวพิจิกพอใจเหมือนพอมองย้อนกลับมาแล้ว ยอดขายเดือนนี้สมมติว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้ายอดขายเดือนนี้พอใจ อาจจะไม่ได้ไม่ถึงเป้าแต่พอใจอาจจะขาดไปนิดหน่อยแต่พอใจอย่างนี้นะคะรวมถึง ฟรีแลนซ์เมื่อกี้เนี้ย อาชีพอิสระต่างๆนะคะ ก็มองว่า ก็มองว่าพอใจอยู่ดีพึงพอใจแน่นอนในเรื่องของรายรับรายได้ นะคะค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่เรารู้สึกว่ามีเงินเข้ามาให้เราใช้จ่าย พี่หมอพูดไปหลายราศีมากๆเลยบางคนมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ แต่เขาจะทุกข์ ก็ต่อเมื่อเขาหาเงินมาจ่ายไม่ได้ ถูกไหมคนเราจะทุกข์เรื่องเงินก็ต่อเมื่อเราหาเงินไม่ได้ค่ะไม่ใช่ว่าเรามีหนี้สินอย่างเดียวนะ หนี้สินอะใครๆก็ทุกข์ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีหนี้ เรามีภาระเรามีค่าใช้จ่ายแต่เรามีรายได้ในการจะเอามาจ่ายหนี้มันเครียดไหมล่ะมันก็ไม่เครียดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย part ของพิจิกในเดือนกรกฎาเนี่ยมันเป็นช่วงเดือนที่คุณมีเงินสำหรับใช้จ่ายค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเราตั้งเป้าการเงินมันจะต่างจากการงานนิดนึงนะการเงินเนี่ยเหมือนกับพิจิกเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งเป้ากับมันมากเพราะรู้ว่าตัวเองมีภาระเยอะ พอเราอาจจะตั้งเป้าไว้เล็กๆน้อยๆอ่ะว่าให้ได้เท่านั้นเท่านี้เพื่อที่จะเอามาใช้จ่ายในเดือนนี้อะไรก็ว่าไปมันจะได้แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าหมายแบบ เกินเบอร์อาจจะยังไม่ได้แบบนั้นนะคะใช้คำว่ามันได้ในลักษณะเดิมๆได้มา ในอะไรที่มันแบบพอใจแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเกณฑ์เดิมๆก่อนนะแต่พอใจยังไงก็ต้องมีคำว่าพอใจอยู่ในนั้นนะไม่ใช่เดิมแล้วไม่พอใจนะคะ ต่อมา รายได้พิเศษก็อย่างที่พูดนะรายได้เสริมมีบ้างเข้ามาบ้างมีเข้ามาให้เราชื่นใจแต่มันไม่เยอะอ๋อโชคลาภเดือนนี้สำหรับพิจิกอะ เอาอย่างนี้นะ ถ้าเป็นพี่หมอ ไม่ไปยุ่งกับมัน <laughs> จะไม่ไปยุ่งกับมันเลยในเรื่องของโชคลาภเพราะว่ามันไม่เด่นเลยมันไม่ขึ้นมาให้เราได้รู้สึกแบบว่าเรามีโชคเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยถ้าจะมีโชคลาภอะไรเข้ามาสักโชคอะพี่หมอมองว่ามันมาเป็นโชคแบบลาภปากมากกว่านะอารมณ์ประมาณนั้นนะแบบมีคนเอาเป็นพวกของขวัญก็ได้ค่ะของขวัญของฝากหรือของกินขนมนมเนยเนี่ยอย่างเงี้ยได้แต่ว่าถ้าเป็นตัวเงินโชคลาภวันที่1ที่16อะไรอย่างเงี้ย การเสี่ยงโชคการพนันทั้งหลายไม่มีเลยไม่มีดวงด้านนั้นขึ้นมานะคะ แต่ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็พูดมันทุกราศีเนี่ยแหละหากคุณเป็นพิจิกที่รู้ว่าตัวเองมีพื้นฐานในเรื่องนี้ดีแล้วอยากเล่นอันนั้นเรื่องของคุณแต่อันนี้ก็ต้องพูดให้สำหรับเพื่อนๆคนอื่นเนาะที่เขาอาจจะไม่ได้ดวงดีเหมือนคุณไม่ได้มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคการพนันขันต่อเหมือนคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพูดเผื่อไว้ว่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันดีกว่าสำหรับใครหลายๆคนที่ไม่มีดวงด้านนี้เดือนนี้มันแทบจะบอดเลยนะอันนี้พี่หมอบอกตรงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าพึ่งดีกว่านะคะ ในช่วงเดือนนี้มาดูรายจ่าย รายจ่ายเดือนนี้หมดไปกับกินเที่ยว2เรื่องประเด็นหลักๆเลยค่ะเรื่องกินเรื่องเที่ยวนะคะ การเดินทางการท่องเที่ยวยวดยานพาหนะค่าที่พักค่าใช้จ่ายต่างๆมาเต็มในเดือนนี้แต่ก็อย่างที่บอก พิจิกเนี่ย มีการแบบ เขาเรียกว่าเงินมันไหลเวียนดีอ่ะ มันมีเงินเข้าให้เราได้จ่ายนะแต่อาจจะยังไม่ได้เก็บเงินเท่าไหร่นะคะในเดือนนี้มองว่าไม่ค่อยได้เก็บสตางค์เลยอ่ะ พอๆกับราศีตุลเลย ตุลก็เหมือนกันเลยนะเป็นเพื่อนกันพี่หมอมองว่าสองละหมายถึงว่าเขาอยู่ติดกันก็จะราศีไหนอยู่ติดกันก็จะมองว่าเป็นเพื่อนกันนะ นั่นแหละค่ะมีความคล้ายคลึงกันมากนะคะก็คือ ในเรื่องของการกินการเที่ยวการใช้จ่ายเนี่ยมีเต็มแล้วก็มีเงินให้ใช้นะข้อดีคือคุณมีให้ใช้ค่ะ มีเงินเข้ามามีรายได้เข้ามาแต่มันก็มีเรื่องให้จ่ายนะอันนั้นอาจจะไม่ตรงใจใครที่อยากเก็บตังค์เท่าไหร่แต่ว่า ถ้ามันเป็นของที่เรารู้สึกว่าเราอยากจ่ายก็จ่ายไปก่อนละกันเดือนนี้นะเพราะว่ามันขึ้นแบบนั้นมานะคะทีนี้อยากเตือนเรื่องนึงค่ะที่มองว่าอันนี้ไม่ใช่รายจ่ายที่ใครอยากจ่ายละ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์เสีย2เรื่องที่พี่หมอรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่พิจิกไม่อยากจ่าย อันดับแรกคือระวังการถูกหยิบยืม หรือว่าใครก็ตามที่เรารู้สึกว่าคนเนี้ย เราปฏิเสธเขาไม่ค่อยได้อะค่ะ ก็อาจจะถูกเบียดเบียนในเรื่องของการเงินเนาะมาหยิบมายืมบอกเลยค่ะไม่ได้คืนหรือถ้าเขาบอกว่าจะคืนเดือนนี้เดือนนี้ไม่ได้คืนนะ อนาคตนี้ก็บอกเลยว่าไม่แน่นอนด้วยแต่ว่าเดือนนี้ไม่ได้แน่ๆเพราะฉะนั้นเดือนนี้เราเห็นแล้วว่าปกติรายจ่ายเราเองที่เราคิดเอาไว้ของเราเองก็เยอะแล้วนะคะพิจารณาดูให้ดีค่ะว่าเราควรให้ไหมให้ไปแล้วเนี่ยเดือดร้อนหรือเปล่าไหวไหม อันนี้แล้วแต่คนเลยนะพี่หมอไม่สามารถไปแบบ อย่าไปให้เลยอย่าไปอันนู้นอันนี้แล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่ความคายของคุณความใจดีของคุณเลยนะ ถ้าคุณรู้สึกว่า อยากช่วยอ่ะ สงสารเขาอันนั้นก็แล้วแต่อันนั้นก็แล้วแต่นะคะ อีกรายจ่ายหนึ่งนะคะก็จะมาในเรื่องของ ที่เกี่ยวกับสุขภาพคือเรายังไม่ได้เปิดไพ่สุขภาพกันเนาะแต่ว่า มันขึ้นนะโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับสายตาดวงตานะคะ อันนี้ก็ต้องไประมัดระวังเพิ่มเติมนะอ่ะนอกจากการถูกหยิบยืมพูดอีกสักเกณฑ์หนึ่งแล้วกันนะคะระวังการถูกหลอกถูกโกงหรือว่าระวังคนใกล้ตัวเนี่ยแหละเขาจะ เขาจะเข้ามาในลักษณะที่มันไม่ปกติเท่าไหร่นะคะ คือเรารู้สึกว่าเราไว้ใจอยากลงทุนกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันมีเกณฑ์ว่าเราจะสูญเงินตรงนั้นไปได้ด้วยนะคะการถูกหลอกการถูกโกงหรือมิจฉาชีพก็ได้เข้ามาดูเหมือนไว้ใจได้แต่จริงๆคือเป็นไม่ใช่มิตรต่อเต่ารอเรือแต่เป็นมิตรจอจานอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในเดือนนี้จะมีเกณฑ์เสียเงินลักษณะประมาณนี้ก็ระมัดระวังเอาไว้ค่ะ ระมัดระวังเอาไว้มันก็พอจะช่วยลดทอนได้จริงๆไพ่สรุปเขาค่อนข้างดีค่ะจบออกมาเป็น The World พี่หมอมองว่า ท้ายสุดแล้วในเดือนกรกฎาเนี่ยมันก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่การเงินเนี่ยชาวพิจิกเนี่ยมองกลับมาแล้วรู้สึกพอใจอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำแต่เงินเก็บเดิมก็ไม่หายคือมันมีเงินใหม่เข้ามาให้เราได้ใช้นะเงินเก็บเดิมเราก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยพอเรามองเราก็ก็ดีก็ยังดีกว่าเสียเงินเก็บไปอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างพอใจนะคะ โอเคค่ะอันนี้เป็นในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก ก็หวังว่าจะช่วยชาวพิจิกได้ไม่มากก็น้อยนะคะเอาไปปรับใช้ดูนะลองไปพิจารณาไตร่ตรองดูว่ามันมีความใกล้เคียงกับเรื่องราวหรือว่าสตอรี่ชีวิตของคุณเองมากน้อยแค่ไหนเรื่องไหนเอาไปใช้ได้บ้างเรื่องไหนไม่ใกล้เคียงอาจจะเป็นของเพื่อนๆชาวพิจิกคนอื่นนะคะ แล้วก็พี่หมอขออนุญาตฝากคลิป12ราศีมันของเดือนกรกฎาเนี่ยคลิปนี้ออกไปแล้วเนี่ยก็จะเหลืออีก1คลิปนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพนะคะแล้วก็จะมีอีก2คลิปที่เกี่ยวข้องกับเดือนกรกฎาคมก็คือคลิปการงานการเงินคลิปความรักสุขภาพแต่เป็นคนเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดวันไหนไปรอฟังกันได้นะคะขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตาม ทั้งลูกเพจเก่าลูกดวงเก่าที่ช่วยซับช่องมาตั้งแต่แรกนะคะรวมถึงผู้ติดตามเก่าใหม่ทุกคนเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่หมอในการทำช่องได้เป็นอย่างดีนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ติชมด้วยขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะขอบคุณชาวพิจิกทุกคนจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ